ก็กำลังจะเดินทางไปที่สวนสาธารณะ Yeouido ค่ะ
Welcome to Alice Channel.
และนี่ก็คือเกาหลีปี 2022 ค่ะ อลิสจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาหลี เริ่มตั้งแต่ขับรถไปที่สนามบิน ขึ้นเครื่องบินและ landing ที่เกาหลีกันเลยค่ะ ฝากทุกคนติดตามคลิปด้วยนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังขับรถ TOYOTA CHR เพื่อไปที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ทุกคน แล้วตอนนี้อลิสก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างแรกที่อลิสทำเลยก็คือมาตรวจ ATK อลิสมาตรวจที่สนามบินสุวรรณภูมิชั้น 1 โซนด้านนอกนะคะ ค่าตรวจคนละ 250 บาท แล้วก็หลังตรวจเนี่ยรอผล 30 นาที เอกสารที่ใช้ก็คืออย่างเดียวเลยก็คือพาสปอร์ต ตอนนี้นะคะก็ผ่านไป 30 นาทีแล้วก็คือผลออกแล้ว เราก็จะได้เอกสารแบบนี้มาเลยค่ะ ทุกคน แล้วตอนนี้อลิสก็รอเช็คอินอยู่นะคะ วันนี้อลิสบินไปกับไทยแอร์เอเชีย X ค่ะ Flight XJ 700 ข้างหลังนี้ก็จะเป็นคนที่ต่อแถวรอเช็คอินค่ะ มันจะมี 2 แถวนะ ก็คือคนที่ยังไม่ได้เช็คอินมาเองกับคนที่เช็คอินมาแล้ว แนะนำทุกคนให้เช็คอินมาก่อนล่วงหน้า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องต่อแถวรอแบบนี้ เราก็ได้ทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่โซนดิวตี้ฟรีกันนะคะ และนี่คือเวลาช้อปปิ้งของเรา ตอนนี้นะคะอลิสกำลังจะเดินไปที่ gate ค่ะ เพราะว่าเราทำการช้อปปิ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทุกคนคืออลิสขอบอกเลยว่าสินค้าที่ดิวตี้ฟรีเนี่ยถูกมากๆ เพราะว่าเป็นสินค้าปลอดภาษีค่ะ ใครที่จะได้ขึ้นเครื่องเดินทางไปไหน ก็อย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งกันได้นะ และตอนนี้อลิสก็กำลังจะเดินไป gate คือเดินไกลมากก็เลยต้องเผื่อเวลาหน่อยเพราะว่า gate อยู่สุดทางเดินเลยค่ะ
ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมียงดงค่ะ คือตอนแรกอ่ะเรา land มาแล้วใช่ไหมเราก็ไปตรวจ RT-PCR แต่ว่าฝนตกหนักมาก ก็เลยไม่ได้อัดใด ๆ เลย แล้วก็มาเพิ่งมาอัดตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะ อากาศดีมาก ตอนนี้อุณหภูมิ 18 องศา วันนี้คือเมียงดงนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่สวนสาธารณะ Yeouido ค่ะ
และนี่ก็คือสวนสาธารณะ Yeouido ค่ะ ทุกคนวันนี้ฟ้าครึ้มมากคนก็เลยน้อย อันนี้จะเป็นวิวจากแม่น้ำฮันนะคะ คือโดยปกติแล้วอ่ะจะมีผู้คนมานั่งกางเต็นท์นั่งปิกนิกกัน แล้วก็มีสตรีทฟู้ดเยอะมากๆเลย แต่ว่าพอดีวันนี้ฝนตกก็เลยเงียบเหงาแบบนี้ค่ะ
ทุกคนแล้วตอนนี้อลิสก็ได้วาร์ปกลับมาที่เมียงดงเพื่อที่จะกลับโรงแรมของเราแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ไปสวนสาธารณะมาแล้วเหมือนมันฝนตกใช่ไหมแล้วก็แบบคนน้อยแล้วก่อนหน้านี้คือเราหาข้อมูลมา เพราะว่ามันจะมีแบบร้านขายอาหารข้างทาง แต่ว่าไปวันนี้ก็คือมันไม่มีเลยอ่ะก็คิดว่าน่าจะฝนตกแหละ เพราะว่าที่กลับออกมาเนี่ยก็เพราะฝนมันตกอีกรอบแล้วคือฟ้าครึ้มมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะจบไปแบบนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเกาหลีที่อื่นต่อ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อลิสด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อลิสจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ฮงแดค่ะ เขาบอกว่าวันนี้ลด 50% ไอติมกำลังจะลองไอติมสูงแบบนี้ ไม่รู้จะสูงเท่าปะเหมือนมาก ดูดิ ไม่เหมือนตรงไหนอะอร่อยมาก